เป็นไงครับรากแก่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยราก ตัดแล้วมีรากเรียบร้อยแก่แล้วเดี๋ยวเราเนี้ย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ มะเดื่อฝรั่งอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ จะมา แนะนำวิธีขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่ง อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ปกติ ส่วนใหญ่เราก็จะตอนจะชำอะไรกันนะครับ ซึ่งการตอนเนี่ย ถ้า อนุบาลไม่ดีก็ตาย ชำ ก็โอกาสตายเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมทำมาประสบการณ์1 ปีสำหรับมือใหม่นะครับก็ ตายซะเยอะนะครับถ้านับจริงๆก็โอ้ ครึ่งๆแล้วมั้งครับ แต่วิธีการที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่ง ที่ผมทำมานี่ยังไม่มีตายสักต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าวิธีการนี้เราจะต้องมีต้นก่อนนะครับต้นพันธุ์ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปเลยครับ ครับก็ จากที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ยนะครับผมปลูกไว้ในกระถางจะสังเกตดูว่า เห็นไหมครับมันจะมีกิ่งที่ อยู่ ต่ำนะครับอยู่จนถึงระดับ วัสดุปลูกนะครับอย่างเช่นกิ่งเนี้ยฝังอยู่นะครับ หรือไม่ก็เนี่ย กิ่งนี้ก็ฝังอยู่เห็นไหมครับส่วนกิ่งนี้ จริงๆแล้วมันก็ลอยนิดหน่อยนะครับไม่ฝัง แต่ผมเอาดินมากลบไว้เอาวัสดุปลูกมากลบไว้นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันออกรากนะครับ ใช่แล้วครับวิธีการที่ผม จะแนะนำวันนี้ก็คือ การตัดกิ่งนี้นะครับ คือกิ่งที่มันงอกต่ำๆเนี่ย แล้วเราเอาวัสดุปลูกกลบไว้เนี่ย พอผ่านไปสักเดือน2 เดือนจะออกรากนะครับ เดี๋ยวคุยให้ดูนะครับ เห็นรากไหมครับเนี่ย นี่ครับ มีรากแล้ว ซึ่งนี่ก็มีครับ รากตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะ เลี้ยงกิ่งนี้ต่อไปได้แล้วนะครับ วิธีการผมก็ไม่ยากคือตัดตัวนี้แหละเอาไปชำเลยครับ เนี่ยตัดตัวนี้แล้วก็ไปอนุบาลอีกสักเดือนหนึ่งก็แข็งแรงแล้วปลูกได้แล้วเพราะรากมันมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ทำยังไงนะครับง่ายๆครับ วิธีการก็ไม่ยากครับเห็นไหมครับ ก็ขุดดูก่อนรากอยู่ตรงไหนแล้ว กิ่งโคนกิ่งอยู่ไหนนะครับ ก็วิธีการนี้ผมก็ ทำมาหลายต้นแล้วนะครับก็ยังไม่มีตายนะครับก็ปลูกได้ขยายพันธุ์เพิ่มได้ นะครับ แต่ว่า วิธีการนี้ที่ดีที่สุดก็คือ ต้องปล่อยให้รากแก่ก่อนนะครับจะรอด ถ้ารากอ่อนไปก็อาจจะ ลำบากหน่อยนะครับโอกาสรอดอาจจะน้อยหน่อย แต่ที่ผมทำมาผมใช้รากแก่หมดนะครับก็รอดทุกต้นนะครับ ก็ขุดดูโคนอยู่ตรงไหน รากขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับขอให้เจอโคนก่อน เจออะไรอยู่นี่ครับตัดเลยครับ เรียบร้อยครับ ตัดเสร็จแล้วก็ขุดออกมาครับ ได้แล้วครับ นี่กบไปตามเดิม นี่ครับ เป็นไงครับรากแก่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ตัดแล้วมีรากเรียบร้อยแก่แล้วเดี๋ยวเราเนี้ย ไปใส่ถุงนะครับ ถุงดำอนุบาลไว้สักเดือนหนึ่งก็แข็งแรงแล้วครับ เห็นไหมครับ มีรากแก่แล้วเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เลี้ยงดีแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับมาแล้วนะครับก่อนอื่นเพื่อความแน่ใจนะครับว่าจะไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วก็เอาใบออกก่อนนะครับ ใบแก่ๆนี่ออกไปครับ เพื่อลดการคายน้ำโอกาสที่จะ ฟื้นตัวก็เร็วขึ้นนะครับ ก็ เหลือสักแค่ประมาณนี้ครับ กิ่งล่างนี่ก็ตัดไปหน่อย อันนี้เผื่อไว้เผื่อแตกมาอีกเราจะได้แยกแบบเดิมอีกนะครับ ส่วนวัสดุปลูกนี่ก็ แล้วแต่สะดวกเลยครับสำหรับผมนี่ ใช้ <coughs> เป็น ดินหมักนะครับใบไม้นี่เป็นใบไม้แล้วก็หมักไว้ นะครับจนย่อยสลายดีแล้วนะครับก็มาใส่ เดี๋ยวเราเอาถุงดำมาเลยครับนี่ วางไว้นี่ก่อน ครับ ก็ใส่ถุงดำไปเลยครับ ใส่ไป สัก2 ใน 3 ประมาณนี้ครับ2 ใน 3มาใส่เรียบร้อยนะครับก็ เอาวางไปเลยครับ ก็จะตั้งลักษณะไหนก็เอาให้ถนัดไปนะครับ เสร็จแล้ว ยึดไว้ก่อนครับเพื่อความชัวร์ ไม้มาปักยึดหน่อย จะได้ไม่ล้มไม่เอียงนะครับเลือกมัดเลย ครับ ทีนี้ก็เอาวัสดุปลูกใส่ไป ตั้งในกระถางหน่อยจะได้ ดูง่ายหน่อย ไม่ล้มง่าย ก็ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องกดนะครับเดี๋ยวรากมันจะหัก เขย่าเขย่าออกนะครับ ให้รากให้ดินมันลงไปให้วัสดุปลูกมันลงไป ด้านล่างๆครับ แค่นี้ครับเสร็จพิธีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวรดน้ำ ก็รดน้ำธรรมดานี่ครับ ครั้งแรกก็รดให้ชุ่มหน่อยนะครับ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็ เอาปล่อยตั้งทิ้งไว้ครับ ในร่มครับร่มลำไร ยังไม่ต้องออกแสงแดดนะครับก็ร่มอย่างนี้ทีนี้ก็ดู วัสดุปลูกอย่างเดียว ถ้าไม่แห้งยังชื้นอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องรดครับปล่อยไว้งั้น ส่วนใหญ่ที่ผมทำนี่คือทั้งหมดเนี่ย พอรดน้ำนี่ก็จะปล่อยไว้ประมาณสัก 4-5 วันครับแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งถ้าดินมันเริ่ม วัสดุปลูกเริ่มแห้งไปก็รดหน่อยน้อยๆคือขั้นตอนนี้สำคัญคือรักษาความชื้นนะครับ อย่าให้แฉะมากเกิน แล้วก็แห้งนะครับก็จะแตกรากเร็วนะครับ ก็ออกรากเร็วพอสังเกตยังไงครับแตกรากก็คือใบมันยอดป่งยอดมันพุ่งออกมานะครับ อาจถุงดำอาจดูยากหรือบางต้นอาจจะมีรากลงทะลุข้างหลังข้างล่างกระถางแล้วทะลุถุงแล้วก็โอเคใช้ได้แล้วครับไม่ยากเห็นไหมครับง่ายๆครับไม่ยาก ขอเพียงเรามีต้นพันธุ์แล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ มันไม่ยากแล้วก็ เท่าที่ผมทำมายังไม่มีตายครับวิธีนี้พอรากแก่แล้วนะครับก็โตดีนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกครับ เป็นไงครับง่ายๆนะครับ ครับวิธีที่ผมแสดงให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะก็ ไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูว่า เราจะเริ่มจากหลังไหนนะครับอย่างเช่น ต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยกิ่งนี้ครับอยู่ต่ำนะ เราก็เอาวัสดุปลูกมาคลุมไว้ เนี่ยครับคลุมไว้ปกตินี่เรารดน้ำแล้วก็ทำลืมๆไปครับ ไม่ต้องไปเปิดดูบ่อยนะครับเดี๋ยวมันจะ รากสะเทือนมันจะไม่โต มันจะไม่ออกหรือรากที่ออกมามันจะแย่ซะก่อนนะครับ ก็ปล่อยไว้เงี้ยสัก2 เดือนครับ พอรากแก่เต็มที่ สังเกตง่ายๆครับเนี่ยไอ้ยอดเนี้ยนะครับ ถ้าตรงนี้มีราก สมบูรณ์นะครับยอดนี้ก็จะพุ่งนะครับโตเร็วจะงามมาก นะเหมือนอย่างนี้ครับเห็นไหมครับพุ่งงามอันนี้มีรากอยู่ล่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะแยกต่อไปนะครับเนี่ยตัดตรงนี้ ก็ผมทำลักษณะนี้หลายต้นครับก็คือพอ มีกิ่งล่างๆผมก็จะไม่ตัดแต่จะปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ รอให้แตกราก นะครับอย่างนี้อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับเนี่ย นี่เริ่มมีน้อยๆแล้วครับ ก็พยายามคลุมเอามาคลุมไว้แต่ว่าเวลารดน้ำทีนึงก็กระเด็นออกนะครับ ก็คลุมไว้ เดี๋ยวพอ รากดีๆก็ตัดโคนนี้เหมือนเดิมแล้วก็เอาไปฉับเอาไปอนุบาลนะครับ อันนี้นี่แตกใหม่นะเห็นไหมแตกเล็กๆนี่ก็ปล่อยไว้เลยนะไม่ตัดออกอ่ะ ตรงนี้ก็มีอันนี้ เดี๋ยวก็ ทีแรกมีลูกผมก็เลยเอาไว้แต่นี้ลูกหมดแล้วนะครับก็จะตัดเอาไปปลูกได้อีกต้นหนึ่ง นะครับ มันก็อีก ก็ประมาณนี้แหละครับ จะใช้วิธีนี้ไป เรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่ ยังมีกิ่งที่แตกล่างๆอยู่นะฮะ นี่อันนี้ก็อันหนึ่งนี่อันหนึ่งเพราะจริงแล้วกิ่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์แล้วปล่อยทิ้งไว้ก็แห้งนะครับอย่างอันนี้ เห็นไหมครับนี่ช่วงก่อนไม่ค่อยมีเวลาก็ปล่อยทิ้งไว้ก็แห้งตายไป นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ใช้เป็นประโยชน์ครับตัด ที่มันเอาดินเอาวัสดุปลูกมาคลุมให้มันออกราก แล้วก็ตัดไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ต้นที่ได้ก็ค่อนข้างแข็งแรงครับเท่าที่ผ่านมานะครับเพราะ ราก เจริญดีแล้วนะครับ แก่ละเจริญดีพอเราเอาไปอนุบาลไม่นานก็พุ่งดีครับ นี่ก็อันต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ อิรักกี้ฮะอันนี้ผมก็ตัดมานะครับ กิ่งน้อยๆเนี่ยครับตัดโคนกิ่งมาจากต้นที่อยู่ในดินแต่ตอนตัดมานั่นสูงประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ประมาณสัก 3-4 นิ้วนะครับผมก็ เอามาชำใส่กระถางนี้ไว้นะครับอนุบาลในกระถางนี้ ก็ สัก2 เดือนแล้วมั้งครับเดือน2 เดือนนี่แหละจำไม่ผิดแต่ว่ามันอยู่กลางแดดกลางฝนใบก็เลยหายหมดนะครับ แต่ยอดก็ยังพุ่งดีอยู่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถ้าใครมีต้น อยู่แล้วในกระถางนะครับ ก็ปล่อยให้ข้างล่างแตกกิ่ง ต่ำๆติดพื้นไว้นะครับ แล้วก็ เอาวัสดุปลูกมาคลุมไว้ ไม่นานก็จะมีรากนะครับ ขอแนะนำว่าสัก2 เดือนนะครับปล่อยทิ้งไว้สัก2 เดือนแล้วค่อยไปดูหรือทำลืมๆไปก็ได้ครับพอเห็นรากแก่ หรือยอดพุ่งดีอย่างที่ผม บอกไปสักครู่นี้ครับก็ ค่อยขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอามาอนุบาลต่อเดี๋ยวก็ได้ต้นใหม่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีฝากไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ